สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกราแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่ธนูจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพปุตตะดาวเป็นราชาโชคดาวดีภพเรือนดีเป็นช่วงชีวิตที่ชาวธนูควรจะมีชีวิตที่ดีมีความสำเร็จเหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นถ้าที่ผ่านมาชีวิตคุณยังไม่ดีทำอะไรติดขัดไม่ค่อยราบรื่นเป็นโอกาสดีที่คุณจะคิดใหม่ทำใหม่โดยเฉพาะในเดือนนี้นะเพราะอังคารเจ้าเรือนไปแจ้งผลอยู่ในภพสุภะและพฤหัสกับอังคารเขาเป็นดาวคู่สมพลกันด้วยคุณจะมีความสำเร็จความก้าวหน้าหาทักษะหาพรสวรรค์ในตัวคุณให้เจอแล้วรีบลงมือทำในด้านการงานดาวพุธดาวการงานก็อยู่ในภพสุภะมีโอกาสดีเรื่องการงานมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จใช้ความรู้ความสามารถใช้พรสวรรค์พรแสวงของคุณที่มีวรยุทธ์มีกี่กระบวนท่าเอามาใช้ให้หมดนะเพราะว่าผลงานคุณจะออกมาดีเป็นที่ยอมรับผู้ใหญ่เจ้านายเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนคุณที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทำงานกับต่างชาติต้องเดินทางบ่อยหรือต้องทำงานไกลจากถิ่นเกิดจะดีมากๆอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เล็งมาที่อังคารและศุกร์ทำให้เรื่องงานคุณจะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจเหนื่อยกับงานเบื่อคนมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานขัดแย้งกันทางความคิดขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นลูกน้องทีมงานก็ทำเรื่องให้คุณปวดหัวร้อนใจอาจจะทำให้ท้อใจอึดอัดบางคนอาจถึงขั้นอยากเปลี่ยนงานวันที่ สิบแปด สิงหาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะเข้าภพสุภะดาวเป็นเกษตรแล้วอังคารเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศเข้าภพการงานดาวเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นคุณชาวธนูที่อดทนมาสู้มาผลของความอดทนจะปรากฏให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมนะเรื่องงานคุณจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีไอเดียดีๆมีความคิดสร้างสรรค์ทำให้ผลงานออกมาดีเกินคาดมีรายได้จากการทำงานค่อนข้างดีงานจะทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำเหนื่อยหน่อยสู้หน่อยแต่ว่าสำเร็จแน่นอนแล้วก็ยังมีโอกาสที่คุณจะมีรายได้ทางที่สองมีงานพิเศษมีงานเพิ่มทำให้มีรายได้เพิ่มบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเป็นในระดับหัวหน้างานเป็นผู้จัดการ ในด้านการเงิน ดาวเสาร์ดาวการเงินไปอยู่ในภพสหัชชะ เสาร์ไปอยู่ในเรือนราหูคู่มิตรใหญ่ แล้วราหูยังไปอยู่ในภพปุตตะ ทำให้คุณจะมีโอกาสดีทางด้านการเงินเข้ามานะ มีโชค มีคนช่วยเหลือ มีช่องทางการหารายได้ใหม่ๆ รายรับยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ ยังหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ได้เงินจากแดนไกล ได้เงินจากการขายทรัพย์สิน การซื้อขายบ้านที่ดินรถลายานพาหนะต่างๆจะได้ผลดี มีกำไรรวมทั้งมีโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงนะ มีช่องทางการทำมาหารายได้เพิ่ม แต่ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนิดนึง เพราะว่าคุณจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียว มีเงินเข้ามาเมื่อไหร่มักมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย ทั้งของตัวเองและผู้ใหญ่ในครอบครัว บางทีก็เสียเงินไปกับสิ่งไร้สาระที่มากเกินความจำเป็น ทางที่ดีธนูควรจะต้องตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกบ้างนะ ไม่งั้นจะทำให้คุณเป็นหนี้สินได้เหมือนกัน ในเรื่องของเอกสารสัญญาทางการเงินควรจะรอบคอบนะ ไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาได้ ในด้านความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณก็อยู่ในภพสุภะ คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยชีวิตคู่ยังมีความราบรื่นดีอยู่นะ เอ่อ โดยภาพรวมนะมันยังพอโอเค ยังเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คู่ครองคนรักของคุณหาเงินเก่ง อาจจะมีการเดินทางพบปะผู้คนออกสังคมบ่อย ทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างในเรื่องของความขัดแย้งกันทางความคิดหรือว่ามีปากเสียง ทำให้มีความอึดอัดหรือเบื่อหน่ายบ้าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการใช้ชีวิตคู่เนาะ ชีวิตของคนสองคนเรื่องถกเถียงกันก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักนะ ในแวดวงการทำงาน อาจจะมีผู้ใหญ่เป็นสื่อแนะนำให้ได้รู้จักหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ เจอกันในต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าคู่คุณเป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ คนที่เข้ามาในระยะนี้จะมีความรับผิดชอบดี บุคลิกคล้ายผู้ใหญ่หาเงินเก่ง แต่ว่าอาจจะปากร้ายหน่อยนะ คือพูดแรง พูดตรง พูดเจ็บ ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างด้วยเสาอิทธิพลของเสาที่เล็งมา ศุกร์เป็นดาวความรักอีกตัวหนึ่งเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะความสัมพันธ์มันอาจจะไปได้ไม่ยาวเท่าที่ควร แล้วเดี๋ยวศุกร์จะเดินถอยหลังเข้าภพมรณะอีก พอดาวความรักมันเดินเข้าภพมรณะ ความรักมันเติมไม่เต็มใจคุณ ไม่ได้ดั่งใจ คบกันแรกๆเหมือนจะดีเหมือนจะใช่ พอสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ใช่อีกแล้วเนี่ย ค่อยๆดูกันไปนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในภาพรวมถ้าคุณใจเย็นมากพอนะ มันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะเดี๋ยวดาวมันจะเริ่มเดินเข้าภพสุภะ เข้าภพกัมมะ เข้าภพลาภะ เพราะฉะนั้นในช่วง สามสี่ เดือนนี้จริงๆเป็นช่วงที่ดีของชาวธนู เพียงแต่มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความรักก็แล้วแต่ คุณตั้งสติดีๆใจร่มๆ แก้ปัญหาด้วยสติไม่ด้วยอารมณ์นะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปแบบ ราบรื่นแล้วก็ดี นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า